เรื่องราวในชาดกคือเรื่องเล่าจากอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่มักจะแฝงข้อคิดลึกซึ้งเอาไว้เสมอ และเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ก็คือบทเรียนว่าด้วยความทะนงตนกับผลลัพธ์ที่ตามมา เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดเชตวันมหาวิหาร ที่นั่นมีปัญหากวนใจเหล่าภิกษุสงฆ์เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ ในหมู่บ้านเนี่ยมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่ปกติจะจัดภัตตาหารถวายพระสงฆ์เป็นประจำ แต่ว่าการไปรับอาหารที่บ้านหลังนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่สร้างความทุกข์ใจให้กับเหล่าภิกษุหนุ่ม แล้วก็สามเณรเป็นอย่างมาก ต้นเหตุก็คือเจ้าของบ้านนั่นเอง เป็นชายพิการที่มีความหยิ่งผยองมาก เขามักจะถามคำถามปริศนาที่ไม่มีใครตอบได้ แล้วก็ยิ้มเยาะคำถามที่ว่าก็คือ พวกไหนดื่ม พวกไหนเคี้ยวกิน แล้วก็พวกไหนบริโภค พอเหล่าภิกษุตอบไม่ได้ก็จะเงียบ แล้วเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของเขาก็ดังขึ้นมา พฤติกรรมแบบนี้ของชายพิการก็ทำให้เหล่าภิกษุแล้วก็สามเณรเกิดความละอายใจ สุดท้ายก็เลยเริ่มหลีกเลี่ยงที่จะไปที่บ้านหลังนั้น ซึ่งมันก็ส่งผลให้กิจวัตรในการรับบิณฑบาตต้องติดขัดไปหมดเลย พอเรื่องความเดือดร้อนเนี่ยรู้กันไปทั่วในหมู่สงฆ์ก็มีภิกษุผู้มีปัญญารูปหนึ่งท่านตัดสินใจว่าจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้มันจบสิ้นไป แล้ววันหนึ่ง ที่โรงสลาก ภิกษุรูปนั้นก็เลยอาสาไปที่บ้านเจ้าปัญหาหลังนั้นด้วยตัวเอง ท่านตั้งใจว่าจะไปปราบความหยิ่งผยองของชายคนนั้น แล้วก็ทวงคืนเกียรติให้แก่หมู่คณะสงฆ์ แต่ว่าภิกษุรูปนี้ไม่ได้คิดจะไปเผชิญหน้าตรงๆนะ ท่านมีแผนการที่แยบยลกว่านั้น ท่านจะใช้ความอดทน แล้วก็รอจังหวะที่เหมาะสมที่สุด บทเรียนในครั้งนี้ไม่ได้ใช้แค่คำพูด พอออกไปนอกหมู่บ้านแล้ว ภิกษุก็มอบบทเรียนที่ชายคนนั้นจะไม่มีวันลืมเลย ท่านใช้คู่ทูตหรือว่าสิ่งปฏิกูล เป็นเหมือนสัญลักษณ์เตือนสติ ถึงคำพูดคำจาที่ไม่ดีของเขา แล้วก็กำชับว่าอย่าได้ไปรังควานภิกษุรูปอื่นอีกเป็นอันขาด นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลย ชายผู้หยิ่งผยองคนนั้น ก็ถึงกับต้องวิ่งหนี แค่เห็นเงาของภิกษุเดินมาแต่ไกล ปัญหานี้ก็เลยถูกแก้ไขได้สำเร็จ แล้วภิกษุรูปอื่นๆ ก็สามารถกลับไปรับบิณฑบาตได้อย่างสงบสุขเหมือนเดิม เวลาต่อมา เมื่อพระพุทธเจ้าทรงได้ยินเหล่าภิกษุคุยกันถึงเรื่องนี้ในโรงธรรมสภา พระองค์ก็เลยได้เปิดเผยเรื่องราวในอดีตชาติที่มันเกี่ยวข้องกันกับเรื่องนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกภิกษุ รูปนี้เคยสั่งสอนชายคนเดียวกันด้วยวิธีที่คล้ายๆ กันนี่แหละ มาแล้วในชาติภพก่อนที่ห่างไกลออกไปมาก จากนั้นพระองค์ก็ทรงเริ่มเล่านิทานชาดก เรื่องราวในอดีตซึ่งเกิดขึ้นณที่พักแห่งหนึ่ง ริมชายแดนระหว่างแคว้นอังคะ กับแคว้นมคธในสมัยโบราณ ที่นั่นมีแมลงกินคู่ตัวเล็กๆ ตัวหนึ่ง บังเอิญไปเจอกับสุราที่พวกพ่อค้าทำหกทิ้งไว้ ด้วยความที่มันกระหายน้ำมาก มันก็เลยดื่มเข้าไปจนกระทั่งมึนเมา ในทันใดนั้นเอง โลกทั้งใบของมันก็เหมือนจะหมุนติ้ว พร้อมกับความกล้าบ้าบิ่นที่พุ่งขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว ด้วยความรู้สึกว่าตัวเองยิ่งใหญ่คับฟ้า เจ้าแมลงก็เลยไต่ขึ้นไปบนยอดกองคูถาสดๆ ที่มันคิดว่าเป็นภูเขาลูกใหญ่ แล้วพอไอ้กองคูถานิ่มๆนั่น มันยุบตัวลงไปนิดเดียว มันก็กลับเข้าใจผิดไปใหญ่โตเลยว่า แผ่นดินทั้งผืนนี่กำลังสั่นสะเทือนเพราะอำนาจของมัน แต่ในขณะเดียวกันนั้นเองต้องมีช้างตกมันที่ทรงพลัง แล้วก็สง่างามมากตัวหนึ่งกำลังเดินผ่านมาทางนั้นพอดี พอช้างได้กลิ่นเหม็นของกองคูถ มันก็รู้สึกรังเกียจมาก ก็เลยพยายามจะเดินอ้อมไปให้พ้นๆ โดยที่ไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย ว่ามีแมลงตัวเล็กๆ อยู่บนนั้น แต่เจ้าแมลงขี้เมากลับเข้าใจผิดไปคนละเรื่องเลย มันตะโกนท้าทายด้วยเสียงเล็กจิ๋วของมันว่า เฮ้ เจ้าช้างขี้ขลาด หนีทำไม กลับมาสู้กันเดี๋ยวนี้ มุมมองของทั้งสองนี่แตกต่างกันชนิดที่เรียกว่าฟ้ากับเหวเลย ในสายตาของเจ้าแมลง มันคือการเผชิญหน้าระหว่างสองผู้ยิ่งใหญ่ แต่ในสายตาของช้างนะหรอ มันเป็นแค่เสียงเล็กๆ น่ารำคาญที่ดังมาจากกองอะไรเหม็นๆเท่านั้นเอง ในที่สุด ช้างก็เลยตัดสินใจจะสั่งสอนเจ้าแมลงโง่ๆตัวนี้ โดยที่ไม่ต้องให้เท้าของมันต้องเปื้อนเลย มันก็แค่หันหลังกลับมา แล้วก็ถ่ายมูลก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่ง ทับลงไปจนเจ้าแมลงผู้หยิ่งผยองจมหายไปในนั้น เหตุการณ์ทั้งหมดนี้อยู่ในสายตาของรุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ในป่าแถวนั้น ท่านได้แต่ถอนใจแล้วก็รำพึงว่า โอ้ น่าเวทนาจริง ๆ ความทะนงตนนี่เองที่นำมาซึ่งจุดจบอันน่าอดสูเช่นนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเล่านิทานชาดกจบลง พระองค์ก็ทรงเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดให้กลับมาสู่เรื่องราวในปัจจุบัน พระองค์ทรงเปิดเผยความจริงว่าแมลงกินคูถที่แสนจะหยิ่งผยองในวันนั้น ก็ได้กลับมาเกิดเป็นชายพิการคนนี้นี่เอง ส่วนช้างผู้มีปัญญานั้นก็คือภิกษุผู้เด็ดเดี่ยวรูปนั้น และรุกขเทวดาที่เฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบัดนี้ เรื่องนี้จึงสอนให้เห็นถึงอันตรายของความทะนงตน การหลงคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่กว่าที่เป็นจริง มักจะนำไปสู่จุดจบที่ไม่ดีงามเสมอ ความแข็งแกร่งที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการโอ้อวด แต่อยู่ในความอ่อนน้อมถ่อมตน และสติปัญญาต่างหาก เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ได้ขบคิด ว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิต สิ่งใดกันที่ควรจะเป็นผู้นำทาง ระหว่างความทะนงตน หรือสติปัญญา